วิธีการติดตั้งโปรแกรม TeamViewer คลิกที่เว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome และพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีมวิวเวอร์ ดอท คอม สแลช ทีเอช จากนั้นให้ท่านคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดฟรี แถบด้านล่างของ Google Chrome จะแสดงการดาวน์โหลดโปรแกรม รอจนกระทั่งการดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ ให้คลิกที่ปุ่มลูกศรแล้วเลือก Open ค่ะ โดยจะมีหน้าต่างสอบถามว่า How do you want to proceed? ให้ท่านเลือกตัวเลือกแรก Default Installation และคลิก Accept Next เพื่อเริ่มติดตั้งโปรแกรมค่ะ แถบแสดงเปอร์เซ็นต์การดาวน์โหลดจะปรากฏขึ้น ให้ท่านรอสักครู่นะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว จะมีการสอบถามถึงจุดประสงค์ในการใช้งาน ให้เลือก I want to use the free version for personal use และกด Finish เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว คลิกที่ไอคอนโปรแกรม TeamViewer บนหน้าจอเดสก์ท็อปนะคะ เปิดโปรแกรมแล้วแจ้งรหัส ยู ไอ ดี แก่ทีมงาน เพื่อให้ทีมงานได้สามารถควบคุมเครื่องของท่านได้ค่ะ เสร็จสิ้นการติดตั้งโปรแกรมการใช้งานค่ะ